สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานคร จากที่สูงนะครับในช่วงเวลากลางวัน ดูสิว่าวิวในเวลากลางวันนั้นในที่สูงนั้นกรุงเทพจะเป็นยังไงบ้าง สถานที่ผมถ่ายทำอยู่นี้อยู่แถวบางนาตราดนะครับ ซึ่งเป็นชานเมืองแล้วอาจจะไม่แออัดเท่าไหร่นะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับผมคิดว่าถ้าเป็นวิวในช่วงกลางค่ำกลางคืนน่าจะสวยงามกว่านี้ เพราะมีไฟแสงสีครับพี่น้องครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับ เป็นแรงใจให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ